กดสีแดงค่ะ ท่านลองกดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
นี่เราต้องมีแบบ
อุ้ยหนู
ถุงมือเนี่ยถุงมือ
ลืมเอาเขียงหนูลืมเอาเขียง
มันก็จะลื่นไง
ใช่ค่ะลืมเอาเขียง เสร็จแล้ว
ลูกนี้กี่กิโล
ลูกนี้ 2.6 ค่ะ
2.6 พี่สาวพี่ถามบอกว่า จะถึงสุรินทร์ไหม
โอ้นี่อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ลาพี่อยากถามว่าจะถึงสุรินทร์ไหม <laughs> ทุเรียนจะถึงสุรินทร์ไหม <laughs> ถึง
มันมีหลายลูก โอ้ลูกนี้อันนี้เน่าใน เน่าตรงกลาง
เอาไหนเดี๋ยวไปเคมเดี๋ยวไปเคม
เป็นไง
เคมได้ไหม เคมได้ไหม เนี่ยสุกแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย เนี่ยนิ่ม นิ่มนิ่มจ้า
เห็นหนูไหมคะ
เอาให้เห็นปะ
เห็นค่ะ
เอาให้เห็นด้วยเหรอ ก็ต้องอย่างนี้สิวะ
ติดตาม YouTube
เด้อติดตามได้ ต้องให้เห็นหน้าคนผ่าด้วยเหรอ
ไม่เห็นก็ได้ค่ะ
เอาไม่เห็นหน้าตัวใหญ่ๆดีกว่ามันจะได้สะใจไปเลยดูนะเปิดหนึ่ง
เอ้ย
ต้องแบบนี
เกือบ้ไม่บอก อุ้ยลืมเอาทิชชู่มาค่ะ
เดี๋ยวเสือก็ขาด
เอาทิชชู่ไปเก็บเพราะว่าลูกนี้ว่าจะไม่บอก
ไหนไหน